เอาเอา
เปิดภาพมาก็กิน
คันเห็นได้นะนี่นะบ่อยากได้เด้อเอาเหรอ
เปิดภาพมาก็กินนะพี่น้องกับสบายดีพี่น้องสบายดีพี่ที่ฮักแพงหมดสุขสุขคนเด้อสมองสบอน พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องบ่าวภูไทพี่น้องมื้อนี้เราบ่ได้ไปไสกักตัวกินข้าวอย่างเดียวพี่น้อง
ให้ยังบ่ อืมเราหายหอยหมดเลย
พ่อเฒ่าเรามาส่งพี่น้อง กับข้าวครับบ่ได้ซื้อดอกพ่อเฒ่าเรามาส่ง เพราะว่ามีพี่บ่มีพี่น้องอันนี้ก็
อันนี้ อันนี้ของเอ่ยมุกจะบ้าน
ของเอ้ยมุกดาวันแต่เมื่อวานนี่อันนี้ของพ่อเฒ่า
อืม ของอาบ้าวหมูปิ้ง
ของลำบาวสาวการ์ตูนนี่ของพ่อเฒ่าบ่าวภูไท
อันนี้ของน้องซักเอ้ยฮัก
แม่น
ฮักคือเพิ่นเก็บไว้สบายดีไหมเนาะ
กินอย่าง อย่างประหยัดพี่น้องเอ้ยไปไสบ่ได้เนาะช่วงนี้กักตัว มื้อนี้สิออกเดินทาง
น่ะ คันคันปวดกับอาหารเดี๋ยวเพิ่นบ่กินดอกน้องโส
แซ่บๆนำกันพี่น้อง
กินแต่อันกับไข่
ข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ได้อยู่
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องบ่อยากแซ่บปานใดมันเป็นบ้านเฮา
สำหรับสบายดีอีกรอบเนาะ เขาก็บ่อยากเห็นปานใดพี่น้องมันไกล
ผักลวกพี่น้อง
ลวกผัก
ผักลวก
มีผักลวกแล้วมีแจ่วพี่น้อง
กินข้าวเช้าพี่น้อง
อันนี้ก็สิเป็นของไอ้มุก
แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องเนาะ
ของไอ้มุกอันนี้ก็แม่นบ่
พี่ตัวนี้ซีนของกับเบา
บ่เออของเขาอันนี้
เอามาใส่ลงไป
เออแล้วมีมีซีนนำบ่ของเขานี่
ปิ้งซีนหมูอ่ะ
อืมคักเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้อง
อืมกินข้าวแล้วพี่ลูกอืม ไปไปลูกกินข้าวนั่นแม่ลูก เฮ้ยอืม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  เอาข้าวมัน อืมกินลูกกินโอ้ยลูกชายเหรอ เก่งขนาด
ตบมือตบมือตบมือ
ตับตับเบิ้งซิมก่อนตับมือกัน
อืมรสชาติตบมือ
ตับงัว
ตับงัวบ่
อืม
อืมตับงัว
กินได้แล้วด้วยบอกพริกมันแสบท้อง
อืม
หัวผักกาดงามเลยเนาะ
อืม
กับข้าวเฮาสำเร็จพอดีกลุ่มแมลงพอดีพี่น้อง เฮาแมลงคือโกรธเลย โอ้ย มันใช้ขาวอ่ะจิ้งเจ้าอืมอืม โอ้ยเก่งเก่งน้องโจกเก่งพี่น้องเอ้ย กินข้าวก็ชิ้นรอดบางงานกินลูกกิน ในตอนนั้นเออลูกแม่หายลูกแม่หาย ลูกชายขยะ
อืม
กินลูกกิน
อาหารตัวนี้ก็ยังบ่ได้มาเด้อเอ้ย เอ้ยฮักบ่
นะฮะ
แต่เมื่อวานยังบ่หมดเอาเก็บไว้
ว่าเอ่ยแล้วซื้อมาให้ร้านเติบบอกเลยร้านหนึ่ง
แม่เอาก็เลยเก็บไว้กินต่ออีกเลย
นี่นี่ไปปะ นี่
อยากเล่นแล้ว
กินเทละเม็ดสองเม็ดเขากัน
เอากินอยู่ชามขาบพี่น้อง
กูมุดเมื่อไง
เรามาหาไฮไลท์เลย
ว่าแต่ว่าเอาของมาฝากว่าแม่นี่ มาหนึ่งให้เขากิน
นะ มันบ่ค่อยกินเผ็ดมันเผ็ดว่าปกติบ่เผ็ดอะไรเนาะที่
ถ้าไปกินเพชรทำหมดเลยเลย ว่าเนี่ยก็ไปกินพริกไปซื้อก็ไปกินเนาะ
อ่า เผ็ดอันนี้จี้เลย
เพชรจี๊ดจ๊าด
แซ่บแต่อันนี้
อืมพักเนาะหวานเลย
ผักอันนี้หวานจ้อยหวานผักอันนี้
น้ำเพราะ น้ำมันเต้านม
อูไผ่ แล้วเป็นยังสั่น
ดื้อ เพิ่นบ่ได้ออกเลาะพี่น้อง พออยู่บ้านเขาปล่อยเลาะตามเดินโนดข้าเดินไปตามเดินมันอยู่พี่บ่มีหม่องอยู่เพิ่นฮ้องไห้โวยวาย ดังทับที่ อดเอาลูกหลานมากันเด้อมื้อ เบิ่งดอก อย่างถึงกับอาทิตย์หนึง ตามมื้อนี่แหละ
อาทิตย์อาทิตย์หนึ่งบ่ได้เมื่อหรอก
แม่
ไปกว่าอยู่
เนาะ
อืม อยากว่าน้ำ
ต้องให้หนังใส่ หืมหืม อย่าเฮ็ดลูกจะดื้อ เฮ้ย แม่ตีหน่อย นี่แล้วมึงทำได้ค่ะ อืม นี่ได้ค่ะ กินแต่ขนมอย่างเดียวดี ยอมรับ
น้ำลูก
ง่าย
บ่แซ่บบ่ชิ้นไข่
ฉันอย่างขนมใส่ละกิน เขาป้อนไปแล้วพี่น้องเพื่อนเขา มาแม่แม่ โอ้เผ็ด เผ็ดแห้งอะไร แม่เอาให้แม่ ขึ้นหลอดไหมคะ
ลองกินพอกินนะ
ข้าวโพดเออขอกินข้าวโพด อืมเอาไปเอาไปเอาไหนเนี่ยโอ้ยโอ้ยหายพอ อาลูกอาแพง อาแพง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 ลูกแพง หายพี่น้อง หายแล้วพี่น้อง ให้ปลาลุงสิหายนะลูกปลาลุงหาย อ่ะอ่ะอืมอืม
ยังยังมา
อยากได้เบิดหนึ่งอยู่
หายแล้ว เนี่ยเห็นบ่ ขันใดขันเอาพี่น้องให้สุดใจ น้อง
อร่อยก็อร่อย
ทางคอย
เบิ้งแม่ฮักออกบาดนี่
ทางคอย
ไอ้อะอ่ะอืมอืม
เป็นบ่อยจากใดพุ่นนะก็ ยังก็ให้ ยังเปื่อนไหม
เพื่อนเบื่อ
โอ้ เปื่อนเบิด อะไรยังยาก
ไปด้วย คนหายเป็ดนี่ แม่ตีนี่ ลูกค้าก็ซื้อก็แล้วน้องอ่ะ ยับมาเป็นก็จับอ่ะ
ยืนยืน ยืนฟอง
เป็นหลังใครอยู่
เป็นใส่ดื้อเลย ตัวได้พี่น้องเลย
มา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  โอ้ย
เดี๋ยวเงินกิน
ไผเห็นกับไผกับว่าดื้อพี่น้องเอ้ย น้องน้ำสุกนะ มาทำอะไรลูกมามาให้มาให้อืมค่ะอืมอืม อืมอืม อืมอืม
ไปนะ มันใส่ไปนะ
น้องก็เริ่มที่เรียนโต๊ะ มาหันหัวโดดนี่ดื้อเพื่อน เอาไหม เอากลุ่มทำแรงเนาะ อืม
เอาลูกชายก่อนพี่น้องนะ ลูกชายจุดกินก่อน เดี๋ยวกินน้อง
เปลี่ยนจะกินไม่ได้หรอก
เปลี่ยนจากพี่น้อง ลูกชายไปอยู่ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อผ่านหน้าผ่านตากัน ให้ลูกชาย
เจ็บเข่ากับเขาเลยฮะ กักตัวแต่อยู่ในห้องเด็กก็ขาวตรงนี้เนาะ พี่ตอนเช้าไปเห็น เป็นอาหารเห็นแต่จาน ก็สร้างเนาะ ลวกผักละวันดิหวานหวานใหญ่ๆ
ผักอันนี้เนาะ
อืม
แซ่บไปที่เราขังแซ่บกับหมูนะโลกผักนะ
ชุมห้างเฮ็ดอยู่บ้านที่ประวันนี่
มันหนอดมันใหญ่เนาะ
อืม
แซ่บนี่ มันสดเนาะ
อืม
มันจะจ่วย
แล้วปลูกเองเลยซะ
แน่ๆเนาะแล้วปลูกอยู่บ่
เป็นทายลูกเป็ดอยู่แล้ว
อืม ปลูกเองแค่หมดต้องไปซื้อหมูเนาะ ช่องเบิ่ง แม่ลูกซะเออป้าป้าป้า
พังเอาเลยพี่น้องเทียง
ใครจะพูดว่าดื้อแล้วบ่ดื้อบ่
ดื้อหรือบ่ดื้อพังเอาเองลูก
ป้าป้าไปหาแม่ไปหาแม่
มาเลยนะแม่
หาไปหาแม่เลยป้าหาไป
มามามาแม่ช้าไปให้พ่อกิน มาลงมา มา
บ่ท่านนั้นบ่เอาความบ่เอาความ ลูกชายคือเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยจะได้ดื้อเรา ลูกชาย ก็น้อยกัน ลูกชายก็น้อยกัน
อันนั้นเต็มปาก เต็มปากอยู่ดู
เก็บภาพไปเพียงแค่นี้เด้อพี่น้องถ้าติดใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวภูไทเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะช่วงนี้เราก็โตพี่น้อง พรุ่งนี้ก็ออกเดินทางแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายด
สวัสดีพี่น้องี โกมาพี่เอ้ย